ทุกคนราคาถูกมาก มีเพียงสองแปลงเท่านั้นค่ะ ที่ดินสวยติดถนนสาธารณะตารางวาละ เก้าร้อยห้าสิบ บาทเท่านั้นเองพิกัดอยู่ที่ตำบลหนองโพอำเภอหนองหญ้าไซจังหวัดสุพรรณบุรีค่ะ สวัสดีค่ะ ทุกท่านค่ะกลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ กับช่อง madamoh channel ตรงนี้มีแต่ที่ดินราคาถูกๆ และเป็นที่ดินราคาตามเจ้าของทุกแปลงเลยค่ะ ซึ่งช่องนี้นะคะไม่มีการบวกราคาหรือว่า turn ราคาแม้แต่บาทเดียวเลยค่ะ วันนี้นะคะโออาจจะ แบบว่า เดินเหมือนแบบ ดัดจริตนิดนึงไม่ใช่ คือร้อนมากนะคะ ถ้าเดินตรงๆเนี่ยมันรู้สึกว่ามันเจ็บปวดมันแสบมากก็เลยอาจจะเดินแบบ อย่าแบบว่ารู้สึกแบบเกะกะลูกตาหรือว่าหมั่นไส้หรือว่าด่าเนาะเอาเป็นว่า อ่า เป็นการแสดงกลางแดดแล้วกัน <laughs> อ่ะตอนนี้โอจะพาทุกท่านชมที่ดินแปลงนี้กัน ซึ่งมีอยู่สองแปลง มีแค่สองแปลงเท่านั้นนะ ต้องรีบนะ ต้องรีบนะ ถ้าใครช้าเนี่ย คือเชื่อไหมอากาศร้อนมากแบบนี้ โอต้องมานั่งรีวิวแบบนี้ ที่ราคาที่ถูกที่สุดที่ทนเพราะว่าทุกท่านเลยนะ อยากให้ทุกท่านได้ที่ดินที่ราคาถูกที่สุดดีที่สุดเท่าที่จะดีได้นะคะ ซึ่งตอนนี้นะคะเข้ามาแล้วก็ต้องรีบรีวิวอย่างที่บอกแดดร้อนก็ไม่กลัวแล้วนะคะ อยากจะให้ทุกท่านได้ราคาที่ถูกที่สุดดีที่สุด ที่ดินตรงนี้มีอยู่สองแปลงเท่านั้นนะคะ ราคานะคะเหมายกแปลงเลยต่อแปลงเนี่ยหนึ่งแสนเก้าหมื่นบาทเท่านั้นเองในเนื้อที่สองร้อยตารางวาถือว่าเยอะไหมเยอะ แล้วก็ใหญ่มากๆเลย แต่ว่าเจ้าของมี option ให้อีกนะ ใครที่จะมาซื้อแบบว่าสองชื่อก็ได้ แบ่งกันคนละหนึ่งร้อยตารางวาหนึ่งร้อยตารางวาเนี่ยจะตกแค่ เก้าหมื่นห้าพัน บาทเอง ซื้อสองคน แต่ว่าถ้ามาแบบเป็นเพื่อนกันเป็นพี่น้องกันก็จะดีมากๆ อยู่ติดกันแบ่งกันคนละครึ่งก็ได้ เนื้อที่สองร้อยตารางวานะคะ ในราคา หนึ่งแสนเก้าหมื่น บาท ซึ่งเป็นราคาที่รวมค่าโอนภาษีให้ทั้งหมดเลย ท่านใดสนใจลองแวะเวียนกันเข้ามาดูได้นะคะ โอจะใส่ location หรือพิกัดไว้ใต้คลิปนี้ให้นะคะ ที่ดินแปลงนี้อยู่ที่ตำบลหนองโพอำเภอหนองหญ้าไซจังหวัดสุพรรณบุรีนะคะ <laughs> อากาศร้อนนะคะ เริ่มจะรวนๆกันบ้าง อย่าว่ากันนะคะ อยู่ที่ตำบลหนองโพนะคะอำเภอหนองหญ้าไซจังหวัดสุพรรณบุรี สนใจก็ลองแวะเวียนกันเข้ามาดูได้ ตรงนี้เป็นชุมชนเลยใกล้ตลาดเดินทางสะดวกสบาย ไฟฟ้าประปาทุกอย่างผ่านหน้าแปลงหมดแล้วนะคะ พร้อมที่จะเข้ามาอยู่อาศัยได้เลยนะคะ และสิ่งสำคัญที่ดินแปลงที่เราขายสองแปลงเนี่ยอยู่ติดกับเพื่อนบ้าน ซึ่งมีกันอยู่ตลอดเลย ใครที่มาซื้ออยู่ตรงนี้ บอกได้เลยว่าไม่เปลี่ยวแล้วก็ไม่น่ากลัวเลยนะคะ ลักษณะของที่ดินทั้งสองแปลงเป็นแบบไหนนะคะ กว้างเท่าไรยาวเท่าไหร่เดี๋ยวจะพาดูแบบละเอียดยิบเลย ถึงแม้จะร้อนแต่ก็สู้ค่ะ ไปกัน ตอนนี้นะคะโอพร้อมจะพาทุกท่านชมที่ดินทั้งสองแปลงเรียบร้อยแล้วก่อนอื่นก็เริ่มจากถนนสาธารณะด้านหน้าเลยนะคะ ซึ่งตรงนี้นะคะเป็นถนนสาธารณะในหมู่บ้านนะคะ หรือว่าเป็นถนนชนบท ส่วนสถานที่ใกล้เคียงทั้งหมดนะโอจะใส่ไว้ใต้คลิปนี้ใครที่คิดว่าไม่อยากจะดูคลิปของโอนะคะ ดูแล้วแบบว่ามันเยอะเกินไปมันยาวเกินไปนะคะ ไม่เป็นไรไม่ต้องดูก็ได้นะคะ กดรายละเอียดได้เลยนะคะมามีข้อความรายละเอียดที่โอใส่ไว้ใต้คลิปนี้ ก็กดอ่านได้เลยนะคะอ่ะที่ดินทั้งหมดอยู่ตรงนี้มีเพื่อนบ้านเยอะล้อมไปหมดเลยนี่คือชุมชนนะ มีเพื่อนบ้านทั้งหมดเลยโดยเฉพาะนี่ฝั่งตรงข้ามที่เราเนี่ย อ่าเห็นไหม นี่มีเพื่อนบ้านอยู่ตรงนี้ทั้งหมดเลยนะคะเข้าไปก็มีเพื่อนบ้านตรงนี้สามารถเข้าออกได้ถึงหลายทางนะคะขอย้ำให้อีกรอบนึงพิกัดตรงนี้อยู่ตำบลหนองโพนะคะอำเภอหนองหญ้าไซจังหวัดสุพรรณบุรีนะคะที่ดินของเราคือจะเข้าซอยนี้ไปนะคะ อ่ะมีทั้งหมดตรงนี้สองแปลงแค่สองแปลงแค่สองแปลงนะสองแปลงแปลงละสองร้อยตารางวาราคา หนึ่งแสนเก้าหมื่น บาท รวมทุกอย่างให้เลยนะคะทุกคน อ่ะ เราจะเข้าจากทางถนนลาดยางนี้นะคะเป็นถนนหินคลุกแบบนี้ ตรงไปเลยนะประมาณสามสิบ เจ็ดเมตรก็จะถึงที่ดินแปลงแรกนะคะแปลงแรกก็คือเนื้อที่สองร้อยตารางวาหน้ากว้างติดถนนอันนี้เลย สามสิบเจ็ดเมตรลึกเข้าไปจากตรงนี้ไปถึงเพื่อนบ้าน ยี่สิบเอ็ดเมตรรวมแล้วอยู่ในเนื้อที่สองร้อยตารางวานะคะและแปลงต่อไปก็คือถัดจากอีกสามสิบเจ็ดเมตรไปก็จะเจอแปลงที่สองอีกที่เหลือเนาะ สนใจลองแวะเวียนกันเข้ามาดูได้สวยทั้งสองแปลงนะคะทุกคนจริงๆแล้วที่ดินแถวนี้นะถือว่าสองแปลงนี้ถูกมากๆเลยนะ บรรยากาศดีน่าอยู่นะคะข้างเคียง ที่ติดสองแปลงนะด้านหลังของที่ดินก็คือจะเป็นสวนเกษตรมีเพื่อนบ้าน เปิดเพลงตอนนี้นะไพเราะมากฟังฟังเพราะมากๆเลย ส่วนด้านหน้าของที่ก็จะเป็น ทุ่งนานะคะนี่อยู่ตรงนี้มีทุ่งนาวิวสวยๆนะคะ ลักษณะที่ดินก็ จะเป็นที่ที่เข้าในซอยแบบนี้เลย รายละเอียดเพิ่มเติมถ้าหากโอไม่ได้พูดหรือพูดน้อยเกินไปนะคะก็สามารถดูใต้คลิปได้เลยนะคะอ่ะเดี๋ยวเราจะไปชมด้านท้ายที่กันว่าเป็นยังไงนะคะหรือว่าจุดเริ่มต้นของที่ดินทั้งสองแปลงก่อนเนาะไปไปกันค่ะ ตอนนี้นะคะโอได้มายืนอยู่ด้านหน้าของที่ดินทั้งสองแปลงเรียบร้อยแล้วนะคะเพื่อจะ ให้ทุกท่านเนี่ยพาชมรายละเอียดเนาะนี่เลยเริ่มจากตรงนี้นะอันนี้เดี๋ยวพาดูหมุดใกล้ๆนะคะนี่ รูปแปลงสวยมากหน้ากว้างติดถนนสาธารณะถนนที่โอยืนอยู่เนี่ยกว้างถึงห้าเมตรแต่ขับรถสวนกันได้นะนี่อยู่ตรงนี้เลยมีอยู่สองแปลงนะคะแปลงแรกก็คือจะติดกับเพื่อนบ้านตรงนี้เลยนะคะเพื่อนบ้านตรงนี้ก็น่าจะทำอ่า สวนเกษตรเท่าที่โอดูนะมีการปลูกพืชผักสวนครัวแล้วก็ปลูกผลไม้ที่อยู่ติดกับเรานี่เลยเห็นไหม อ่า ที่ดินตรงนี้นะ จริงๆแล้วเราสามารถสร้างบ้านได้เลยนะคะ ต่ำจากถนนเนี่ยแค่ประมาณ ยี่สิบ เซนได้ ก็ถือว่าเป็นรูปแปลงที่สวยมากๆ และไม่ต้องทำอะไรเยอะเลยนะ นี่คือตำแหน่งแปลงแรกแล้วก็มีอยู่สองแปลงที่เราขายนะคะเนี่ย ให้ดูตรงนี้เลยดูหมุดนะ ใครที่จะเข้ามาดูที่ดินตรงนี้นะโอจะใส่ location ไว้ให้นะคะ ก็เข้ามาดูถึงที่นะคะ สังเกตจุดแรกเลยเข้าซอยมานะคะ จากถนนลาดยาง ก็เจอหมุดนะคะ เลขศูนย์หกสี่หนึ่งนะคะ อยู่ตรงนี้ อ่า หรือว่าจุดเริ่มต้นจากเพื่อนบ้านนี่ อยู่ตรงนี้นะคะ เพื่อนบ้านก็คือโคกที่ เป็น เป็นที่พักนะคะ สังเกตต้นมะรุมตรงนี้จะได้ง่ายๆนะคะ จากตรงนี้นะคะไปเลย ยาวไปเลยนะคะ สามสิบเจ็ด เมตรนะคะ จากตรงนี้เข้าไปด้านหลังก็จะประมาณ ยี่สิบ กว่าเมตร รวมแล้วจะอยู่ในเนื้อที่ สองร้อย ตารางวานะคะ ราคา หนึ่งแสนเก้าหมื่น บาทนะคะ ถ้าเกิดว่าแบบเราจะมาซื้อกันแบบเป็นพี่น้องสองคนก็ได้ อยู่กันคนละครึ่ง ก็ได้เนื้อที่คนละหนึ่งร้อยตารางวา ก็จะตกราคา เก้าหมื่นห้าพัน บาทนะคะ เก้าหมื่นห้าพัน บาท ไม่ต้องออกอะไรแล้วนะ จ่ายแค่ราคานี้ราคาเดียวจบทุกอย่างเลยนะคะอ่ะ ก็อยู่กันเป็นเพื่อนเพื่อนกันนะคะ ซื้อคนละร้อยก็ได้ หรือว่าถ้าไม่มีเพื่อนซื้อแต่อยากได้เท่านี้ก็แจ้งจุดประสงค์มานะ เดี๋ยวโอจะหาเพื่อนร่วมให้นะคะ เนื่องจากว่าโอเนี่ยมีลูกค้าค่อนข้างจะเยอะที่ต้องการจำนวนเนื้อที่ไม่เยอะนะคะ อ่ะ สองร้อยตารางวานะ ตอนนี้โอเดินมาอยู่ในจุดตำแหน่งแปลงที่สองนะคะ แปลงที่สองก็คือเราขับรถมาหรือว่าเดินเข้ามาก็ได้ ก็สังเกตต้นฟ็อกเทลตรงนี้นะคะ นับมาเลยหนึ่ง สอง ก็คือนับต้นริมเนาะ สามต้นนี้ ตรงกันเลย จุดสังเกต จุดสังเกตเนาะ มีหมุดอยู่ตรงนี้นะคะ หมุดอันนี้นะคะ เลขหกสามสี่แปดนี่ อ่ะนี่คือแปลงที่ หนึ่งนะคะ ก็คือเรามีอยู่สองแปลงเนาะ แปลงที่หนึ่งก็คือจากที่โอพาชมไปเมื่อกี้นะคะ ก็คือให้มองจากต้นมะรุมนะคะ มองด้านหลังคือมาเป็นจุดสังเกตเนาะ หน้ากว้างยาวมาเลยนะคะ สามสิบเจ็ด เมตร ลึกเข้าไป ยี่สิบเอ็ด เมตรโดยประมาณนะคะ สองร้อย ตารางวา แล้วก็จากตรงนี้ไปอีกเป็นแปลงที่สองนะคะ ก็ยาวไปเลยนะคะ สังเกตก็คือจะมีด้านท้ายเนี่ยมีเสา เขาเรียกอะไร เสาปูนนะ เสาปูน มีปักสูงๆอยู่ อาจจะสังเกตง่าย อันนี้คือผมพยายามหาจุดสังเกตให้นะคะ แต่ที่แน่ๆคือติดถนนสาธารณะ แบบนี้ทุกแปลงเลยนะคะ ทั้งสองแปลงนะคะ เป็นรูปแปลงที่สวยมาก ใครที่อยากจะซื้อแค่แบบว่าร้อยตารางวาอย่างที่บอกเนาะ ราคา เก้าหมื่นห้าพัน บาท ก็ลงชื่อไว้จองไว้ แล้วเดี๋ยวจะหาเพื่อน ร่วมซื้อให้เป็นสอง สองท่าน แต่ว่าถ้าจะมาแบบเป็นเพื่อนรู้จักกันสนิทกันก็จะดีมากๆเลยนะ จะได้ไม่ต้องคุยอะไรกันเยอะนะคะ ตรงนี้นะคะก็เป็นทางที่โอเดินเข้ามานะคะ จากถนนลาดยางนะคะ เข้ามาหรือว่าจากห่างจากเพื่อนบ้านที่อยู่ด้านหน้าฝั่งตรงข้ามมาประมาณสักร้อยเมตรนะคะ ก็จะถึงที่ดินทั้งสองแปลงเลย รีบๆเข้ามาจับจองกันนะคะ มีเพียงแค่สองแปลงเท่านั้นนะคะ หมดแล้วหมดเลยจ้า โดยรวมของที่ดินทั้งสองแปลงที่ยังอยู่ตรงนี้หรือว่าเหลืออยู่ตรงนี้ก็ประมาณตามนี้เลยนะคะท่านใดที่สนใจหรือว่าอยากจะเข้ามาเยี่ยมชมตรงนี้ก็สามารถติดต่อเราได้ตามเบอร์ที่ขึ้นอยู่ตรงนี้ได้เลยสำหรับวันนี้ขอบคุณทุกท่านมากๆเลยที่รับชมคลิปนี้คลิปหน้าเราจะกลับมาพบกันใหม่กับที่ดินสวยๆราคาถูกๆและที่สำคัญจะต้องเป็นที่ดินราคาตามเจ้าของแบบนี้ทุกๆแปลงอีกลาไปก่อนค่ะ